โอมชานติ วันนี้วันที่ 27 เดือนเมษายน ปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2005 หัวข้อของเมอรีในวันนี้ก็คือ จงเป็นผู้ที่พร้อมเสมอในขณะที่รับใช้โดยการคงอยู่เหนือ และมีทัศนคติอันไม่มีขีดจำกัดและขณะเดียวกันจงมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์เหมือนกับพ่อบรามา วันนี้ทวดนั้นได้ยินดีที่ได้เห็นลูกๆที่มีโชคของท่านจากทุกๆที่ ผู้ที่เป็นหนึ่งหยิบมือในพันพันล้าน และถูกเลือกมาไม่กี่คนในหนึ่งหยิบมือ ไม่มีใครอื่นใดสามารถได้รับโชคพิเศษเช่นนั้นได้ บาบายินดีที่ได้เห็นคุณสมบัติพิเศษของลูกทุกคน ลูกๆทั้งหลายผู้ที่ได้สร้างความสัมพันธ์อยู่กับบับดาดา พร้อมด้วยหัวใจของเขา แน่นอนมีคุณสมบัติพิเศษอันใดอันหนึ่ง คุณสมบัติพิเศษอันแรกของทั้งหมดก็คือ ลูกนั้นจำพ่อได้ ผู้ที่มาในรูปแบบธรรมดาธรรมดา และลูกก็ยอมรับท่านว่าบาบาของฉัน การระลึกนึกถึงนี้นั้น เป็นคุณสมบัติพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทั้งหมด ลูกยอมรับจากหัวใจของลูกบาบาของฉัน และพ่อก็ยอมรับลูกๆของพ่อ ลูกนั้นธรรมดาธรรมดา จำผู้เดียวผู้ที่นักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ นักวิทยาศาสตร์ และมหาตมะ ก็ไม่สามารถที่จะจำได้ และลูกก็รับสิทธิ์ของลูก ถ้าใครนั้นจะมาและดูลูกในชุมนุมนี้ พวกเขานั้นก็จะไม่สามารถเข้าใจว่าลูกผู้เป็นแม่ที่ไร้เดียงสา และลูกๆที่ธรรมดาธรรมดานั้น ได้จำพ่อที่ยิ่งใหญ่ได้ ดังนั้นคุณสมบัติพิเศษในการจำพ่อได้ การระลึกนึกถึงท่าน แล้วทำท่านให้เป็นของลูกนั้น อยู่ในโชคของลูกๆหนึ่งหยิบมือในพันพันล้าน พรขอให้ลูกนั้นคงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพที่สูงส่งของการเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก และสามารถเฝ้าดูการกระทำของการทำลายล้าง เช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง เพื่อที่จะเฝ้าดูการกระทำของการทำลายล้างสุดท้ายได้ ลูกนั้นจำเป็นจะต้องมีสภาพที่สูงส่งของการเป็นผู้ให้คุณประโยชน์โลก โดยการทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่ในสภาพเช่นนี้ แรงดึงดูดทางกาย นั่นก็คือแรงดึงดูดของความสัมพันธ์ การเป็นเจ้าข้อเจ้าของสันสกา และการผันผวนของวัตถุธาตุนั้น ทั้งหมดก็จะจบลง เมื่อลูกนั้นมีสภาพเช่นนั้นแล้ว ลูกก็สามารถเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง และคงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพที่สูงส่ง แล้วต่อมาสามารถที่จะให้รังสีความสงบและพลังกับดวงญาณทั้งหลายได้ คติพจน์ จงเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังด้วยพลังของพระเจ้า และกำลังของมายานั้นก็จะจบลงได้ อัจฉะโอมชานติ